สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ โค้งซื้อหายลาวนะคะเอดมินจะสรุปมาสรุปสูตรกำลังวันนะคะท่านผู้ชม สูตรหวยกำลังวันสำหรับคนงบน้อยนะคะ ทุนหน่อยนะคะท่านผู้ชมเอดมินก็จะ ไปค้นนะคะสำหรับหวยวันพุธนะคะ สูตรหวยกำลังวันนะคะท่านผู้ชมคะจะมีอยู่เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม มีสามนะคะสำหรับวันนั้น มีหนึ่งนะคะ ถ้ามีไงนะคะท่านผู้ชม เด่นสุดๆก็คือเลขศูนย์นะคะ มีหกมีสี่นะคะผู้ใดชอบในเด็กไว้ในตารางนะคะเลขสูตรกำลังวันนะคะ สูตรกำลังวันงวดที่แล้วกับเขานะคะสูตรกำลังวันกับสูตรอันนั้นก็คล้ายๆกันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้ จะมาเด่นอยู่ที่เลขศูนย์เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมกับสูตรได้หลายเซียนนะคะส่วนมากเซียนใหม่จะเด่นสามรองสองนะคะ เซียนใหม่เด่นสี่รองแปดแต่ว่าเลขกำลังวันอยู่นี่บ่มีแปดนะคะท่านผู้ชม อ่าของแอดมินก็เด่นศูนย์รองแปดอยู่ในนี่บ่มีแปดนะคะเราก็ต้องเอาศูนย์มาเป็นตัวเด่นนะคะ อ่าเพราะว่าสูตร อ่าสูตรหวยกำลังวันนะคะท่านผู้ชมค่ะก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดานะคะ เลขเด่นกำลังวันก็คือเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์เลขเก้ากับเลขสามนะคะสามตัว สำหรับสูตรกำลังวันนะคะ เลขเบิ้ลนะคะงวดนี้แอดมินว่าสิเบิ้ลเพิ่นเบิ้ลก็สิเบิ้ลศูนย์ศูนย์ตัวเนาะนะคะถัดมาบัดนั้นศูนย์ศูนย์ก็สี่สี่ไปจังซั่นตัวนะ เด่นสี่ก็มีนะคะแต่ว่าสูตรบ่มีแปดนะคะ เลขกำลังวัน วันนี้นะคะท่านผู้ชมหนึ่งสี่ก็ได้นะคะ เลขน้อยตัวนะคะ ท่านผู้ชมไปจับแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำคัญนะคะแอดมินไปคัดอันนี้มันสูตรดั้งเดิมของแอดมินนะคะสูตรกำลังวันนะคะ นี่จะจับคู่กันนะคะ เอาเพื่อเป็นจังสี่บานี่ จับคู่ คือบตรงนะคะท่านผู้ชมขอโทษขออภัยเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็คือฉุกเฉินอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะไปจับนะคะเลขวินพอดีต้องการเลขวินจับได้นะคะท่านผู้ชม มืดมืดนะคะ เด่นนะคะเลขเด่นก็คือเด็กเด่น เด่นศูนย์นะคะเท่ากับ เลขหน่อยตัวนะคะสำหรับสูตรกำลังวันนะคะแต่ว่าอ่าสามสูตรชนนี่ส้นที่ศูนย์นะคะแต่ว่าเป็นส้นของเซียนใหม่ของเซียนใหม่มันเป็นสามนะคะ ของเซียนใหม่เป็นศูนย์ส้นสูตรศูนย์ตรงมาหลังวัดนี่นะคะท่านผู้ชมเขาต้องเด่นที่เลขศูนย์นะคะ แต่มินจับเลขน้อยน้อยตัวนะคะท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเด้อนะคะ มินจะจับอยู่ที่ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งก็ศูนย์สามนะคะ ไอ้มินคัดคัดเลขสูตรชนนะคะท่านผู้ชมสามเซียนนะคะ ศูนย์ตรงกันนะคะกับเลขสามนะคะ เอาปากกาผู้ขาคือเรียนนี้ อ่า ศูนย์สามถ้าเกิดมาปองนี่ก็ได้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมผู้ใดบ่ชอบก็คือ เด่นอยู่ที่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สามนะคะเด่นสุดๆนะคะ แต่ว่าถึงเลขเก่านะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเก้านะคะ นี่คือเก้า สูตรนี้นะคะมินคัดอ่าคัดแต่เลขเด่นอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม สรุป ลาวนะคะหวยลาว งบน้อยนะคะ มันเท่าดวงดีจับเลขกับสีเขานะคะท่านผู้ชมที่นี่มีหมดทุกตัวนะคะเป็นเอ็นมินมั่นใจที่เก่านะคะท่านผู้ชม ก็เอาไฟฟ้ามาเป็นแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนา นะเก้าหนึ่งกับเก้าหกนะคะ หนึ่งมีสองมีสามนะคะเท่ากับสาม อืมเด่นสุดๆนะคะ สาม สามหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งกับสามหก เด่นสามรองหกนะคะ นี่นะคะ มีเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมหกคู่นะคะหกคู่เด่นสุดๆนะคะเอดมินคัดอ่า สำหรับที่แบบว่าเรางบน้อยนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง นะคะเก้าหนึ่งกับเก้าหกนะคะท่านผู้ชม อ่าสามหนึ่งกับสามหกแต่ว่าสูตรนี้ว่ามีเลขแปดนะคะท่านผู้ชมเอ็ดมินมาส้นก็เลยเอาสามมาใส่นะคะ สูตรนี้มีแต่ศูนย์อย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมก็เข้ามาเจาะที่สามหกเอาประกาศคือบอก นี่นะคะสามหกกับสามหนึ่งก็ได้นะคะ ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งกับสามหนึ่งนะคะตัวนี้ หกคู่เด่นนะคะผู้ชมเอาพิจารณานะคะกัดกล่องเบิ่งซะก่อนนะคะว่า ตัวเลข อ่า สรุปลาวนะคะท่านผู้ชมน่าจะมาไหมนะคะท่านผู้ชมค่ะ ปักหลักวิธีเลขศูนย์เด้อนะคะท่านผู้ชม เลขเบิ้ลวะเนาะงวดนี้เบิ้ล เฮ็ดมีอย่างมันเบิ้ลศูนย์ศูนย์งวดนี้ นะคะเบิ้ลศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์กับสี่สี่เท่านั้นแล้วค่ะมาแบบนี้เนาะแต่ว่าเลขอยู่ในนี้บ่มีสี่นะคะอันนี้เลขตัวกันนะคะ กันเบิ้ลสี่สี่กับศูนย์ศูนย์นะคะท่านผู้ชมเท่ากับเบิ้ลศูนย์ศูนย์นี่แหละเอา ถ้าเลขซ้ำตัวก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งไปประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เข้ามารับชมก็ให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชม เลขซ้ำตัวคือคือศูนย์เก้าหนึ่งนะคะ ศูนย์สามเอ็ดวินกับชอบอยู่ดีนะท่านผู้ชม เลขสามตัวก็คือศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะนี่นะคะ มีอยู่แค่สองคู่เด่นนะคะท่านผู้ชมผู้ใดชอบอ่ะสามหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่เด่นนะคะคัด อ่า คัดรวมสูตรนะคะสูตรอ่า เด็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรกำลังวัน เอาก็จะไป ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ เลขสามตัว ศูนย์สิมาบ่เนาะงวดนี้นะคะวิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะสำหรับว่า วันพฤหัสนะคะวันพุธนะคะท่านผู้ชม บ่ผิดนะคะ วันที่สิบห้านะคะ ท่านผู้ชมไปคัดกรองไปพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าเลขตัวใด จะมานะคะในงวดวันที่สิบห้านะคะนี่แอดมินคัดออกมาเลยอยู่หกคู่เด่นนะคะ สูตรกำลังวันนะคะวิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะ ผู้ใดว่าชอบศูนย์หนึ่งก็เอาศูนย์สามก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชมเราอยู่สามคู่ อาทิบริวงกลมนี่นี่นะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแอดมิน ก็เป็นกำลังใจน้ำเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะโค้งสุดท้ายสรุปหวยลาวนะคะงบน้อยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะนะคะขอให้มีโชคมีลาภสุขสุขคนเด้อ แคปหน้าจอไว้นะคะ